สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดถึงเวลาลุกฮือแล้ว ยกระดับไล่ประยุทธ์ ระดมสสนักวิชาการร่วมด้วย เย้ยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ถูกเขี่ยก่อนยุบสภาแน่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ Peace Talk ถึงการจัดอภิปรายของคณะสามัคคีประชาชนในช่วงยก สาม วันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม ตอนหนึ่งว่า เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอรวบอำนาจจากกฎหมายทั้ง สามสิบเอ็ด ฉบับมาไว้ที่คนเดียว เท่ากับเป็นการยึดอำนาจจากครม.และไม่มีรัฐมนตรีคนใดคัดค้าน เปรียบเหมือนเป็นการรัฐประหารรูปแบบใหม่ สะท้อนว่าพลเอกประยุทธ์มีความคิดแยบยลในการรวบอำนาจ จึงดูแคลนคนนี้ไม่ได้ หากไม่แน่จริงคงจะไม่อยู่มาได้ถึง เจ็ด ปี ทั้งที่การทำงานไม่ได้สำเร็จสักเรื่องเลยการรวบอำนาจล่าสุดของพลเอกประยุทธ์เท่ากับทำให้สถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ไม่มีอะไรแตกต่างจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้ไม่มีทหารออกมาบนถนนก็ตาม สะท้อนให้เห็นถึงการปกครองของระบอบประยุทธ์ได้ชัดเจนว่าต้องการให้อำนาจทั้งปวงอยู่ที่คนคนเดียว ประยุทธ์เปรียบเป็นองค์รัฐาธิปัตย์อีกแบบหนึ่งที่ได้อำนาจต่อเนื่องมาจากการรัฐประหาร นายจตุพรกล่าวว่าการบริหารที่ดีต้องเฉลี่ยอำนาจไปอยู่ที่ครม.รับผิดชอบ ระบบคนคนเดียวจะเชื่อมั่นได้อย่างไร เพราะเมื่อรัฐประหารมีอำนาจคนเดียวแล้ว ยังไม่มีความสามารถในการบริหารและตระบัดสัตย์คำมั่นสัญญา โดยสิ่งที่รับปากจะปฏิรูปทั้งหลายมาไม่เคยทำได้สักเรื่องเดียว สัญญาจะแก้รัฐธรรมนูญก็ตระบัดสัตย์และสุดท้ายกลับไปลงที่ต้องการสืบทอดอำนาจให้ยาวนานอีกตามเดิม ผมขอบอกไปยังพรรคประชาธิปัตย์ว่าวันหนึ่งต้องถูกเขี่ยทิ้งแน่นอนอยู่แล้ว การยึดอำนาจในกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับบอกได้อย่างดีและชัดเจนแล้ว อีกทั้งพรรคภูมิใจไทยที่กลุ่มหมอไม่ทนออกมาไล่นั้นไม่รู้หรือว่าใครอยู่เบื้องหลังดังนั้น สองพรรคการเมืองนี้ต้องถูกถีบออกก่อนยุบสภาอยู่แล้ว เพราะภายใต้ระบอบประยุทธ์นั้นพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายแทบไม่ได้อะไรเลย ทั้งที่พรรคเหล่านี้ตระบัดสัตย์ต่อประชาชนไปเข้าร่วม การถูกยึดอำนาจในกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับยังไม่รู้สึกอะไรอีกหรือ และยังต้องการอยู่เพื่ออำนาจรัฐบาลเท่านั้นหรืออย่างไร นายจตุพรกล่าวว่าคณะสามัคคีประชาชนจึงต้องขับเคลื่อนไม่ให้พลเอกประยุทธ์ทำงานอีกเพราะทำอะไรสำเร็จไม่ได้สักเรื่องตลอดเจ็ดปีเป็นการรวบอำนาจสามสิบเอ็ดฉบับจะอ้างว่าไม่มีอำนาจอย่างนั้นหรือจึงแก้ปัญหาไม่ได้แล้วเมื่อยึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอำนาจเต็มยังทำอะไรไม่ได้เลยดังนั้นจึงต้องไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกไปเพราะไม่สมควรให้เป็นนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยอีกต่อไปแม้แต่เพียงวันเดียวทางนี้การไล่ประยุทธ์ในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมนี้จะแบ่งเป็นสองภาคโดยภาคบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นจะมีหมู่มิตรคณะสามัคคีประชาชนไทยไม่ทนเปิดเวทีปราศัยส่วนภาคสองเป็นช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปจะเป็นเวทีแขกรับเชิญทางนักการเมืองและนักวิชาการเข้ามาร่วมด้วยอาทิพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสพรรคเพื่อไทยนายพิชัยนาริพพันธ์รองหัวหน้าเพื่อไทยฝ่ายเศรษฐกิจนายประภัสจงสงวนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกล รวมทั้งนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือเต้พระรามเจ็ดสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลและมีอีกหลายคนต้องติดตามกัน งานนี้ถึงกับหมดสภาพใกล้วงแตก ถึงกับยอมมอบอำนาจให้นายกรัฐมนตรีเพราะเป็นโค้งสุดท้ายของการร่วมรัฐบาลหรือเปล่าใกล้วงแตกใช่ไหม ประเทศไทยต้องชนะทางวิกฤตโควิด สิบเก้า ปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาสังคมต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการแก้ปัญหาให้สำเร็จลุล่วงสำหรับผู้มีหน้าที่รับผิดชอบบนสุดคือนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีหรือครม.เป็นคณะบุคคลที่มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินเพื่อนำพาประเทศก้าวเดินไปข้างหน้าเพื่อให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดี ขอถามนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งทั้งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างตรงไปตรงมาว่า เกือบเจ็ดปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์พาประเทศเดินไปข้างหน้าอย่างมีหน้ามีตาในเวทีโลกประชาชนอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้กันอย่างนั้นหรือ ก็เห็นกันอยู่ว่าประเทศไทยมีคนจนมากขึ้นหนี้สินรุงรังกันไปหมดและสถิติฆ่าตัวตายก็สูงขึ้น ไม่ต้องพูดถึงการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ก็สอบตกทุกด้าน ปล่อยให้ทหารตำรวจ ผู้ว่าราชการจังหวัด จัดชกมวย บ่อนการพนัน บ่อนไก่ ปล่อยต่างด้าวผิดกฎหมายทะลักเข้ามา แถมรัฐมนตรีและอธิบดียังการ์ดตก ติดเชื้อโควิดกันหลายคน สอบตกเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนที่มีแค่สองยี่ห้อ ท่ามกลางเสียงครหาว่าแพง และคุณภาพก็ต่ำ นอกจากนี้การกระจายวัคซีน ฉีดวัคซีน เป็นไปอย่างล่าช้า และช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็สอบตก เรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชน ผ่านสายด่วน หนึ่งหกหกแปด รวมทั้งการไปรับผู้ป่วยออกมาจากบ้าน การจัดการเรื่องเตียงคนไข้ซึ่งมีปัญหามากมาย พูดง่ายๆว่าสอบตกทุกเรื่อง ภายใต้การบริหารงานของศูนย์บริหารสถานการณ์ แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค ที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้อำนวยการ โดยไม่มีชื่อนายอนุทินอยู่ในสบค ไม่มีชื่อนายอนุทินเป็นคณะกรรมการพิจารณาจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมที่พลเอกประยุทธ์เพิ่งตั้งขึ้นเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา เมื่อเจอกระแสสังคมกดดัน ให้นายอนุทินลาออก นายอนุทินจึงถือโอกาสโยนเผือกร้อนว่าผมมีหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบาย และคำสั่งของนายกรัฐมนตรี ตามมาด้วยลูกหาบอย่างนายสุภชัยใจสมุทร สสพรรคภูมิใจไทย ยังระบายความอัดอั้นผ่านทางเฟซบุ๊กว่า นายกถนัดใช้อำนาจพิเศษตัดคณะรัฐมนตรีออกจากคณะทำงาน เพราะมองโควิดเป็นภัยความมั่นคง เป็นอริราชศัตรู ต่างจากการแก้ปัญหาไข้หวัดนก ไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ที่ประสบความสำเร็จ พลเอกประยุทธ์สวมหัวโขนเยอะแยะไปหมด ทั้งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผอ.รมน.ประธานกตร.หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ และผอ.สบค.แต่ผลงานไม่เป็นสับปะรด แล้วเหตุใด นายจุรินทร์และนายอนุทินจึงยอมให้พลเอกประยุทธ์รวบอำนาจ ทำไม ครม.จึงยอมยกอำนาจ ตามกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับ ไปให้พลเอกประยุทธ์เพื่อแก้ไขสถานการณ์โควิด ให้พลเอกประยุทธ์คนเดียว รับผิดชอบปัญหาความเป็นความตายของประชาชน ไหวหรือ และทำผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ เนื่องจากการบริหารแผ่นดินต้องเป็นไปในรูปของคณะบุคคลหรือครม.นายจุรินทร์กับนายอนุทินลืมอุดมการณ์ทางการเมืองในฐานะหัวหน้าพรรคที่เคยปราศัยหาเสียงเลือกตั้ง ลืมสัญญาประชาคมไปได้อย่างไร ว่าจะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ปัจจุบันไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรในฐานะหัวหน้าพรรค แต่สยบยอมสละอำนาจและปัดความรับผิดชอบไปให้คนที่เคยทำรัฐประหารปี ห้าเจ็ด หรือว่ายอมมอบอำนาจให้นายก เพราะเป็นโค้งสุดท้ายของการร่วมรัฐบาล ใกล้วงแตกใช่หรือไม่ แล้วการที่พลเอกประยุทธ์ทำงานไม่ได้เรื่อง ย่อมถูกรัฐมนตรีนินทาเป็นธรรมดา ไม่เห็นจะต้องขู่ปรับออกจากรัฐบาล ริบโควต้ารัฐมนตรี ดังนั้นจึงต้องบอกนายจุรินทร์และนายอนุทินว่าพวกคุณก็คือแคนดิเดตนายกประเทศไทยกันทั้งนั้น แต่เมื่อสยบยอมเป็นหางเครื่องให้อดีตหัวหน้ารัฐประหารวันนี้พวกคุณก็หมดสภาพเลย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ